สวัสดีครับ อยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถเด้อครับเด้อ วันนี้พามาเบิ่งของใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ รถพ่วง 360 ครับ แม่ลูก
นั่นยังนานครับ 57
คันนี้ปี 57 บ่
แม่น มันกระจกวะ
ตัวนี้ 360 ครับ ปี 57 ครับ บอกขายเด้อครับนี่เด้อ ทั้งใหญ่ทั้งยาว แม่ลูกครับ พร้อมใช้งาน ตัวนี้ปี 57 ไมล์เบิ่งได้บ่เนาะ
ไมล์อยู่ประมาณ 400,000 กว่า 400,000
ไมล์ประมาณ 400,000 กว่า ตัวนั้นปีใด
ปี 52
อันนี้ปี 57 เด้อครับ คันหน้ากากลาย ตัวนั้นปี 52 ครับ บอกขายครับผม เดี๋ยวราคาแจ้งใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆ คัน สภาพข้างในครับ ประมาณนี้เลย แบตบ่มีเห็นบ่ นี่ครับ สภาพข้างในก็ถือว่าโอเคอยู่ สวยอยู่ สวยอยู่ แบตบ่มีครับ แบตบ่มี สภาพประมาณนี้เด้อครับ 360 ปี 57 เด้อครับ ตัวนี้พร้อมใช้งาน
เดี๋ยวผมเบิ่งรถ
ถังลม สามสี่ถัง คัสซีงามครับ คัสซีสวยเลยล่ะ ยางดี ผู้ใดหาใช้งานเด้อครับ ต่ออู่โชคชัยอุดรครับตัวนี้ โชคชัยอุดร สภาพตามนี้เลย <coughs> ยางก็ถือว่าโอเคครับ ใช้งานได้เลย
ไอ้ตรงสวยๆมันต้องถ่ายมานะ
ใช่ก่อน
ตรงสวยๆมันต้องถ่ายมา
<laughs> นี่ครับ ตัวนี้ปี57นะครับเด้อ แม่ลูกพร้อมใส่งานเลย360 ปี57ครับ มาเบิ่งตัวนี้ครับ เดี๋ยวราคาแจ้งใต้คลิปนะครับ ผู้ใดหารถแลนหินแลนทรายนะครับเด้อ สภาพกระบะประมาณนี้ นี่สภาพลูก ต่อไว้เรียบร้อย ลูก แม่ลูก รถใส่งานปกติด้วยครับ คัดสีสวย หมอแบตเป็นถอดออกไว้เด้อครับเด้อ จกมือหมุน ข้างในก็ถือว่าสะอาดดีครับ สะอาดดีอยู่ สองพวงนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกพวงหนึ่ง มาเบิ่งอีกพวงหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นดำเกษตรเนาะ
ยางอันลูกสิหาให้เขาหมดบ่นั่น ยางลูกมันนั่น แต่ไม่ได้ราคาก็ตามสภาพ
<laughs> นี่อีกพวงหนึ่งครับ ตัวนี้360ตัวนี้ปีใดฮะ
ตัวนั้นปี56
ตัวนี้ปี56 สามพวงนะครับอยู่นี่ ตัวนี้ปี56ด้วยครับ อันนี้ลูกมัน อันนี้ลูกมันนะครับนี่ สภาพ ตามนี้เลยล้อมันก็เดี๋ยว ได้ราคาเดี๋ยวเพิ่นหาใส่ให้ครบครับ อันนี้ลูกมันครับ อันนี้ดำเกษตรครับ ตัวนี้เป็นคอเกษตร อันนี้ลูกมันครับ ลูกมัน ขายเหมาเลยครับ 3 พ่วงเลย ราคาเดี๋ยวค่อยโทรมาคุยกัน ต่อรองได้ ราคาเดี๋ยว คุยเดี๋ยวแจ้งอีกครับ ตัวนี้ปี56ตัวนี้ปี56ครับ360ใส่งานได้ปกติทุกคันนะครับเด้อ ผู้ใดสนใจหาไว้ใส่งานครับรถพ่วง ขายเหมาเลยครับ3พ่วงครับ360เดี๋ยวพับเบื้องข้างใน แบตเตอรี่บ่มีครับ ไม่กับประมาณ 400,000 กว่าครับ สภาพข้างในก็ถือว่าสะอาดดีอยู่ครับ รถจอดไว้ ขายเหมาครับ3คันเลยครับ ใครสนใจก็กิ่งกลางมาหน่อยเด้อครับเด้อ รถพ่วง360สภาพใช้งานได้ปกติเด้อครับ ประมาณนี้แหละ นี่แม่ลูกทั้ง3พ่วงเลย ผู้ใดสนใจกิ่งกลางมาหน่อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเนี่ย ผู้ใดอยากซื้ออยากขายฝากได้นะครับ อยากซื้ออยากขายฝากได้ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ